ดิชาโซเชียลจันนะคะวันนี้เรามามาไหนอ่ะมาเดินป่าไปเที่ยวเขาพิหารเราจะไปลอบกินแห้ไม่ใช่ไม่ไปขอพระวิหารเป็นน้ำตกใช่ไหมใช่นี้ก็เลยทำอะไรอ่ะวันนี้ก็เลยจะเดินขึ้นเขานะคะแล้วเราก็จะไปลงห้วยเสองคนนี้เราจะไปน้ำตกตาดอะไรนะตาดตัดเออดูดิดูดิดูสิ มึงเขารู้อะไรกันอะแกใช่อดีตลาออกจากแล้วนะคะเรามาเดินขึ้นเขากันจะไปน้ำตกตาลให้ตัดให้ก่อนเหยื่อเพลิน้ำขุ่น เงี look, ้ยมะต้องเงี S <s s <S ้ยโดนเป็นไรอยู mm, ่วะตอนนี้อยู่ในป่านะกําลังจะไปรับตกนี่นี่ได้ยินเสียงรับตกไหมได้ยินแล้วได้ยินเสียงมึงชัดกว่าสวัสดีค่ะตอนนี้ต้มน้ำตกต้มโของป่าเร็วเรียกวัดต่อนะคะมาตัวเดินเปียกเลยอะน้ำไม่ตกเลย ตอนนี้จะไปจ่ายน้ำตกแล้วยังไม่อยากไปเลยใช่ยังไม่อยากไปแล้วก็ไม่ได้เล่นโดนมะขามโดนมะคามไปตาอยากได้เก้าชุดบ้างตอนนี้แวะกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะใช่ลื่นด้วยแหละเมื่อกี้นั่นเมื่อกี้เลือดเล้อดมาวก็สาวคนเลยมา่งอมหน่อยแวะกินข้าวก่อน

Oh.